สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ดิฉันต้นหยกธนณัฏฐ์ จากร้าน Beauty Academy and Cafe จะมาสาธิตนะคะ การเก็บไขมัน ใต้คางของเรานั่นเองนะคะ หรือจุดหย่อนคล้อย จุดนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เพราะว่าตัวดิฉันเองคือ 1 ทำกับตัวเองแล้วเห็นผล 2 ได้ใช้ศาสตร์นี้นะคะ นวดกับลูกค้าก็เห็นผลเช่นเดียวกันค่ะ ก็ ลองเข้าไปดูนะคะที่เพจของเรานะคะ ก็จะมีบีฟ ก่อนทำหลังทำสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านของเรานะคะ ซึ่งประสบการณ์ตรงคือ 1 ได้ดูแลตัวเองและ 2 ค่ะ ได้ดูแลลูกค้านั่นเองนะคะ ไปค่ะ มา จริงๆแล้ว เราควรนวดหรือบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าของเรานะคะ กล้ามเนื้อผิวหน้าของเรา เพื่อให้ริ้วรอยนะคะ หรือไขมันใต้คางของเรานะคะ ที่มันหย่อนคล้อย ให้มันกระชับ มากขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เราเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าความแก่ไปหาทุกคน ยังไงริ้วรอยก็ไปหาทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าเทคนิคการดูแลผิวมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละคนก็จะมีเคล็ดลับที่แตกต่างกัน สำหรับวันนี้ตัวดิฉันเองนะคะ ก็มีเคล็ดลับที่ได้ดูแลตัวเองมาตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีนะคะ ที่ ใช้ทักษะนี้ดูแลตัวเองไปค่ะ เราจะ สาธิตทีละข้างนะคะ ดิฉันใช้แค่2มือ2ข้างนี้เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ไปกันเลยนะคะ เราจะทำฝั่งนี้ก่อน ทุกๆครั้งนะคะ ที่มีการรีดใบหน้านะคะ เราจะ ประคองผิวนะคะ เพื่อไม่ให้ ผิวของเรานะคะ ย้อยมา สังเกตไหมคะ ถ้าเราปล่อยผิวก็จะย้อย แต่ถ้าเรารีดอย่างเดียวนะคะ เหมือนกับเรารีด น้ำเหลืองนะคะ มันก็จะมี เราจะได้ยินเสียงนะคะ กุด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 นิดนึงนะคะ เหมือนกับ ไขมันหรือผังผืดนะคะ ที่มันเกาะทำให้กล้ามเนื้อ ทำให้ผิวหนังของเราอะค่ะ มันหย่อนคล้อย เรารีดไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่มีไขมันที่ย้อยอยู่ตรงนี้นะคะ พยายามค่ะ พยายามทำให้ผิวมือของเรานะคะ ทำให้มันร้อน มันจะสามารถ ไขมันนะคะจะสามารถละลายได้ ไม่เชื่อก็ต้องทดลองค่ะ เพราะเมื่อทุกท่านทดลองทุกท่านจะเห็นผลเองนะคะว่า สังเกตไหมคะว่าดิฉันจะไม่ปล่อยมือลงมาเลย จะประคองผิวไว้นะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ ให้มันกลับคืนมาน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ มาสวยด้วยมือเรากันค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นโครงหน้านะคะ โครงกรอบใบหน้าของเรานะคะ เห็นคางที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ไขมันบนใบหน้าของเราสามารถจัดแต่งให้มันได้รูปทรงได้นะคะ เมื่อเรา ประมาณ 10-20 ครั้งนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจในผิวหรือไขมันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ทุกๆครั้งที่มีการรีดบริเวณนี้นะคะ ก็ สำหรับใครที่เพิ่งทำครั้งแรกก็ไม่เน้นให้ลงน้ำหนักเยอะนะคะ อาจจะมีรอยช้ำได้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีนะคะ ควร โดนประคบร้อนหรือทำให้บริเวณนี้ค่ะ มีเหงื่อยิ่งจะดีมากเลยนะคะ มันจะทำให้เราได้ขับของเสียออกจาก รูขุมขนเราด้วย ค่ะ มาดูผลลัพธ์นะคะ กดไว้นิดนึงนะคะ กดเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาคลายตัวนะคะ แล้วเขาจะได้มา เห็นอะไรไหมคะ เห็นไหม นี่คือการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ หน้ามันจะยาวขึ้น ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำเห็นไหม สังเกตไหมคะ นี่คือความต่าง ฉะนั้นถ้าเราทำทุกวัน เช้าเย็น มีเหรอคะ ไขมันตรงนี้จะไม่หาย จุดหย่อนคล้อยตรงนี้จะไม่กระชับ เราก็เปลี่ยนไขมัน ให้เป็นกล้ามเนื้อ ไปในตัวด้วย นี่คือความต่างนะคะ มาดูอีกข้างหนึ่ง ทีนี้มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เทคนิคเดียวกันเลยค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะที่รู้สึกว่าไขมันตรงนี้มันย้อยเยอะนะคะ ให้แตะ ดิฉันจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าผิวมันหนืดๆก็แตะนิดๆนะคะ ให้ความร้อนของน้ำมันมะพร้าวกับมือเราอะค่ะ สังเกตไหมคะเวลาเรามือเราถูกันจะเกิดความร้อนนิดนึง เวลาเรารีดไขมันนะคะ มันก็จะทำให้ไขมันตรงนี้ละลายตัวได้ดีนั่นเองนะคะ ทุกครั้งนะคะที่เรารีดไขมันบริเวณนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีปัญหาอะไร ก็สามารถทำได้เลยนะคะ บางคนก็จะย้อยลักษณะนี้เนาะ ถ้ากรณีที่บางคนมีรูปกรอบหน้านะคะ แล้วมันยังเหลือลักษณะไขมันที่ย้อยบริเวณกล่องเสียง เราสามารถใช้มือ เนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่จะหยุดหรือว่าจะหยุดทำให้กดนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อและผิวอะค่ะ มันเกิดการคลายตัวด้วยนะคะ เพราะถ้าเราไม่กด เดี๋ยวมันก็ดึงคืนมาเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีไขมันย้อยอยู่เต็มตรงบริเวณกล่องเสียง บางครั้งที่เราตีกรอบรูปหน้าแล้วนะคะ มันยังเหลือไขมันตรงนี้เนาะ ให้เราใช้มือผสานมือนะคะ ถูให้เกิดความร้อน แล้วเอาความร้อนนะคะ เข้าไปถู เข้าไปนวดนะคะ กดไว้นิดนึงนะคะ พอกดแล้วก็เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะทำกี่ครั้งก็ได้นะคะ เพื่อให้มือที่ร้อนๆของเรานะคะ ได้ทำงานอย่างเต็มที่ ถ้าเราทำสองมือพร้อมกันก็จะใช้นิ้วโป้งของเราอะค่ะ รีดแทนรีดช่วยนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาบริเวณลำคอ ก็สามารถนวดได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้คอเรามันกระชับมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่เป็นเทคนิคที่ดิฉันใช้มามากกว่า 10 ปีค่ะ ใช้ได้ผลนะคะ แล้วก็ได้แนะนำลูกค้าที่มาซื้อคอร์สใช้ได้ผลเช่นเดียวกันนะคะ เว้นอย่างเดียวค่ะ ที่จะไม่เห็นผลเลย คือลูกค้าไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่ดิฉันแนะนำไปนั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ร้าน Beauty Academy ของเราก็ยินดีให้บริการนะคะ ทั้งยกกระชับกล้ามเนื้อใบหน้า แล้วก็บริเวณลำคอ ก็ลองทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เห็นผลไหม ก็จะมีหน้าที่เรียวขึ้นนะคะ ส่วนใครที่อยากมีนะคะ เนื้อกล้ามคาง เนื้อคางนะคะ หย่อนมานิดหนึ่ง เราสามารถปั้นไขมันได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับเทคนิค <laughs> วันนี้ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ เดี๋ยวจะมาฝาก มาแนะนำวิธีการเก็บริ้วรอยบนใบหน้า เป็นคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ